กระบะสี่ประตูเกียร์ออโต้นะคะคันนี้ราคาดีพี่ๆรถมือเดียวปลดระวางหน่วยงานประวัติศูนย์ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นได้เป็นเกรดรุ่นตัว E Plus เครื่องยนต์ สองจุดสี่ ดีเซลนะคะ Double Cab เกียร์ออโต้ปี สิบแปด เลขไมล์แสนห้า ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน นี้จัดเต็มฟรีดาวน์ได้พี่ๆผ่อนหมื่นต้นๆไม่ต้องใช้เงินออกรถนะคะพี่ๆท่านใดที่สนใจนะอย่าพลาดชมรายละเอียดในคลิปเต็มตามไปดูคลิปเต็มให้จบได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีพี่ๆทุกท่านทุกคนเลยนะคะสวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนด้วยนะคะ ใครที่กำลังมองหากระบะมือสองสภาพนางฟ้าไว้ใช้งานวันนี้น้องอันอันจัดมาให้หนึ่งคันคุณพี่ เป็น Toyota Revo เครื่องยนต์ สองจุดสี่ เกรดรุ่นตัว E Plus นะคะปี สองพันสิบแปด รถมือเดียวปลดระวางหน่วยงานประวัติศูนย์มานะคะพี่ๆบอดี้สีขาว สี่ ประตูเกียร์ออโต้ปี สิบแปด เลขไมล์แสนห้าหมื่นโลนะคะกับราคา ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยไม่ต้องใช้เงินออกรถผ่อนเดือนละ หนึ่งหมื่น เท่านั้นนะคะ พี่ๆท่านใดสนใจสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมของตัวรถได้โทรเข้ามาสอบถามได้ที่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด แปด สอง ศูนย์ หก หนึ่ง หก หรือว่าจะเป็น ไลน์ เอ ยู เอ็น หนึ่ง เก้า แซด ติดต่อสอบถามรายละเอียดตัวรถได้เลยสำหรับวันนี้จัดมาให้รับชมหนึ่งคันต้องบอกเลยว่าสภาพนางฟ้าน้องๆป้ายแดงคุณพี่วันนี้มาดูกันนะคะใครที่สนใจนะโทรเข้ามาสอบถามได้ที่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด แปด สอง ศูนย์ หก หนึ่ง หก หรือว่าจะเป็น ไลน์ เอ ยู เอ็น หนึ่ง เก้า แซด ติดต่อสอบถามรายละเอียดตัวรถได้นะคะ มาดูคันนี้กันพี่ๆจ๋ามาลองขับมาลอง test drive กันก่อนได้นะบริษัทเราตั้งอยู่ที่กรุงเทพมหานครนะคะตรงสี่แยกมีนนะคะสามารถติดต่อขอ location ได้เบอร์และไลน์ด้านล่างนะคะ คันนี้ผ่อนหมื่นต้นๆคุณพี่หมื่นกับหลักร้อยเห็นจะได้นะคะ ปี สิบแปด สี่ประตูเกียร์ออโต้เกรดรุ่นตัว E Plus เครื่องยนต์ดีเซลนะคะ คันนี้จะได้ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์เลนมาพร้อมไฟ Daytime Running Light นะคะแล้วก็ไฟเลี้ยวเนี่ยเป็นไส้ฮาโลเจนอยู่ไฟตัดหมอกคู่หน้าติดตั้งมาแล้วเรียบร้อยกระจังหน้าจะเป็นสีโครเมียมนะคะตัดกับสีดำเมทัลลิกนะคะ ป้ายทะเบียนเป็นกรุงเทพมหานครรถมือเดียวนะพี่ๆนะเหลี่ยมสันคมบอดี้แก้มข้างไม่มีร่องรอยงัดง้างนะคะในส่วนของโคมไฟด้านหน้าเนี่ยก็เป็นไฟเดิมคู่เลยนะคะ สวยมากๆนะคะแม็กเดิมอันรอยนะคะคันนี้รัดมาด้วยยางมิชลินนะคะ นี่ดิสเบรกคู่หน้านะสภาพตัวรถสวยดอกยางลึกๆแน่นๆแบบนี้ใช้งานกันอีกยาวๆเนี่ยในส่วนของโช้คอัพซุ้มล้อไม่มีร่องรอยค่ะพี่ๆสวยมากการันตีโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมนะคะ ให้ดูเลยเหลี่ยมสันคมมาเดิมหมดเลยนะคะคันนี้ในส่วนของบอดี้ด้านข้างนะคะจะได้แผงประตูแบบเดิมโรงงานกระจกรอบคันเดิมนะคะ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวมาให้ในตัวคิ้วกันศาสตร์มีมาครบเสร็จสับนะ โลโก้ Hilux นะคะแล้วก็มือเปิดเขาเนี่ยจะเป็นโครเมียมแท้และมีเบ้ากันรอยมาให้เป็นโครเมียมแท้เหมือนกันนะคะตัวนี้ได้เป็นสี่ประตูเกียร์ออโต้กระจกพาร์ทเดิมโรงงานติดแจ้งเตือนขโมยมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ภายในสวยเลยพี่ๆจ๋าเบาะผ้านะ ถ้าเป็นเกรดรุ่นตัว E พัทนี่ได้เป็นเบาะผ้าอยู่ แต่เบาะเนี่ยตึงมากๆ สภาพแน่นๆ ตึงๆ แบบนี้เลย หาไว้ใช้งานเนี่ยไม่ควรพลาดเลยสภาพนี้หนูบอกเลยว่าสวยมากๆ เหลี่ยมสันคมบอดี้หัวน็อตมาเดิมทั้งหมดนะคะ ไม่มีร่องรอยขยับของหัวน็อตเลยนะ และสวยมากๆนะคะ ผิวพรรณเหลี่ยมสันคมนี่สวยเดิมเลย จอกลางทัชสกรีนพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันเกียร์ออโต้ ซุ้มเสา A สภาพสวย สภาพนางฟ้ามือเดียวราคา ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน หายไปเยอะนะพี่ๆนะ มาลองขับมาลอง test drive กันก่อนได้นะคะ ถูกใจว่ากันได้เลยจัดไฟแนนซ์แบบฟรีดาวน์ได้เลยนะ นี่เหลี่ยมบอดี้สันคม มาเดิมๆไม่มีร่องรอยใดๆทั้งสิ้น การันตีให้เลยโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมนะคะ ภายในสวยนะคะคันนี้ให้ดู สวยมากๆ เดิมทุกจุดนะ หลังคงหลังคาด้านบนก็สะอาดสะอ้าน เบาะด้านหลังตึงๆนะคะ ไม่มีร่องรอยใดๆทั้งสิ้น นี่ ให้ดูเลย สวยมากสภาพเดิมทุกจุด เหลี่ยมบอดี้หัวน็อตเดิมไม่มีร่องรอยโดนงัดโดนง้าง ไม่มีโดนแกะโดนเกลานะคะ เป๊ะมากๆนะพี่ๆนะ หาไว้ใช้งานเนี่ยกระบะสี่ประตูเนี่ยราคานี้บอกเลยว่าสุดคุ้ม ซีลเลอร์ด้านข้างนิ่มๆ เป็นรอยเล็บแบบนี้นะคะ ล็อกเด็กทุกอย่างอยู่ครบเลยนะ มาจัดได้เลยไม่ต้องห่วงนะคะ ได้รถสวยสภาพน้องๆป้ายแดงไปใช้งานแน่นอน ดัมเบรกด้านหลังยางปีเดียวกันทั้งสี่เส้นนะคะ เรามีบริการตรวจรถมากกว่า สองร้อยสิบห้า จุด มีใบเซอร์การันตีโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมนะคะ ในส่วนของไฟท้าย จะได้เป็นไฟเดิมนะคะ นี่ไส้ฮาโลเจน กันชนก็แทบจะไม่มีร่องรอยอะไรใดเลย มือเปิดเป็นโครเมียมแท้ กล้องถอยมี แบตโลโก้ทุกอย่างอยู่ครบ ไฟเบรกเป็น แอล อี ดี นะคะ สวยมากๆพี่ๆนะคะคันนี้อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตนะคะ ไม่เปิดแล้วกันเพราะว่าค่อนข้างที่จะดึงยากนะคะ หนักนะ แล้วหนูถือมือเดียวด้วยนะคะพี่ๆนี่ มาลองขับมาลอง test drive กันก่อนได้แม็กไรเนอร์สภาพสวยๆแบบนี้เลยนะคะ กระจกพัดเดิมรอบคันนะคะคันนี้เกรดรุ่นตัว E พัดแบตโลโก้อยู่ครบๆเหลี่ยมสันคมบอดี้ตัวรถสวยทุกมุมนะคะสติกเกอร์พีเรเนอร์ติดข้างมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะคันนี้นี่แม็กไม่มีร่องรอยเลยนะ ทั้งสี่ล้อสภาพตัวรถสวยๆเลย คิ้วกันศาสตร์มาครบนะคะ ภายในอยากให้ดูทุกมุมนะ เพราะว่าตัวรถนี่สวยทุกมุมเลย ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน พี่ไม่ต้องไปใช้เงินดาวน์เลย พี่จัดฟรีดาวน์ได้เลย เครดิตดีฟรีดาวน์ได้นะคะ และกระบะสี่ประตูดอกเบี้ยเริ่มต้นเป็นแค่ สองจุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะคะ ผ่อนยาวๆได้ สิบแปด อ่ะ สี่สิบแปด อ่ะไม่ใช่ แปดสิบสี่ เทอมนะคะ ผ่อนยาวๆได้ แปดสิบสี่ เทอมพี่ๆนี่ สวยมากเลยนะคะ ตัวนี้ก็จะ manual สามบาน ปรับไฟฟ้าหนึ่งบาน เซ็นทรัลล็อกกระจก แล้วก็ปรับกระจกไฟฟ้า เหลี่ยมสัน body หัวน็อตนี่เดิมๆทุกจุดเลย ไม่มีร่องรอยนะคะ สวยมากๆ หัวน็อตกริบกริบทุกจุดนะคะ หาไว้ใช้งานมาจัดได้เลยพี่ๆไม่ต้องห่วงนะคะ การันตีโครงสร้างเดิม body เดิมให้นะ ใครสนใจให้รีบ inbox เข้ามานะคะ ราคาดีๆแบบนี้ค่อนข้างที่จะไปเร็วนะ และได้ไปสี่ประตูยกสูงเกียร์ออโต้ด้วยนะคะ คนนิยมใช้กันเยอะพี่ๆรุ่นนี้นะคะ กุญแจเขาจะได้เป็นกุญแจแบบเสียบสตาร์ทแบบนี้นะคะ ขออนุญาตสตาร์ทเครื่องยนต์เลยนะ นี่ เครื่องปกตินะคะ เครื่องฟิตเลย แบตเตอรี่ไม่มีชำรุดนะคะ คันนี้ก็จะอยู่ที่เลขไมล์หนึ่งแสนห้าหมื่นหกพันสี่ร้อยห้าสิบหกกิโลเมตรนะคะ ไมล์แท้ไมล์เดิมโรงงานพี่ๆหนึ่งเลยคือหนูสตาร์ทรถขึ้นมา แอร์เย็นมากๆ แอร์เย็นฉ่ำเลยนะคะ คันนี้ต้องบอกเลยว่ารถเนี่ยสภาพใช้งานแบบว่าดีมากๆนะ เบาะด้านในไม่มีช้ำเลย พวงมาลัย multifunction และเป็นหนังเดิมโรงงานไม่มีร่องไม่มีร่อนเลยนะคะ รับโทรสั่งการด้วยเสียงเพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนคลื่นเปลี่ยนโหมดเปลี่ยนเพลงได้หมดเลย จอกลางนะคะเขาจะได้เป็นจอ touch screen นะ พร้อมกะระยะถอยจอดของตัวกล้องด้านหลังให้แบบนี้นะคะ มีเซ็นเซอร์กะระยะให้นะ รองรับในส่วนของวิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ซี ดี ดี วี ดี เล่นได้ปกติ แล้วก็เชื่อมต่อ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ ได้เนาะคันนี้จะมีปุ่มให้เชื่อมตรงนี้นะคะ แล้วก็มี power outlet ตัวแอร์ก็จะเป็นแอร์แบบปรับอนาล็อกนะ ตัวนี้ก็กดได้นะคะ สัมผัสได้เลยนะ นี่ สัมผัสได้ปกติได้หมดนะคะ กดกลับกด turn ได้หมดเลย วิทยุใช้งานได้ปกติ เปลี่ยนคลื่นเปลี่ยนโหมดเปลี่ยนเพลง นี่ เขาเป็นจอ touch screen นะคะพี่ๆนะ กระจกตัดแสงเป็น manual อยู่นะคะ แล้วก็จะได้ในส่วนของช่องเก็บแว่นตา ไฟเก๋งเป็นสีส้ม ที่บังแดดนะคะ มีกระจกมาหนึ่งบานนะ แล้วก็เกียร์ออโต้นะคะ โหมด Eco Power Mode มีมาให้ เบรกมือ ช่องวางของวางแก้วน้ำ ที่พักแขนตรงกลางนะคะ สภาพสวยๆ ใครหาไว้ใช้งาน จัดรุ่นนี้ไม่มีผิดหวังแล้วค่ะพี่ๆ ได้รถสภาพกริบกริบน้องๆป้ายแดงแบบนี้ไปใช้งานบอกเลยว่าสุดคุ้มมากๆนะคะ หาราคาดีๆแบบนี้ค่อนข้างยากแล้วนะ ใครสนใจให้รีบทักเข้ามานะคะ เดี๋ยวหนูพาไปดูในส่วนของห้องเครื่องยนต์ คันนี้ได้ไปสี่ประตูเกียร์ออโต้ที่ราคาดีมากๆนะคะ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน เท่านั้น พอๆกับรถเก๋งปีใหม่ๆเลย แต่พี่อย่าลืมว่ากระบะอเนกประสงค์นะคะ ใช้งานบรรทุกของได้ ขนคนได้ เดินทางไกลสะดวก ด้วยเครื่องยนต์ใหญ่นะคะ บอกเลยว่าสุดคุ้มแน่นอนสำหรับคันนี้ เดี๋ยวพี่ๆท่านใดสนใจเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องยนต์กันค่ะ ในส่วนของตัวห้องเครื่องยนต์นะคะ ก็จะได้เป็นเครื่องยนต์ดีเซล สองพันสี่ร้อย ลิตรนะคะ บล็อกเดิมโรงงานค่ะพี่ๆ ไม่มียกเครื่องโอเวอร์ฮอลแน่นอน แท่นเครื่องแห้งสนิทแบบนี้เลย ไม่มีคราบน้ำมันไหลรั่วซึม ไม่มีของเหลวไหลหยดเยิ้มนะคะสำหรับแบตเตอรี่เนาะ แล้วก็ของเหลว ทุกอย่างพวกเราดูแลให้ไม่ว่าจะเป็นกรองอากาศ หม้อน้ำนะคะที่ปัดน้ำฝนใดๆก็ตามดูแลให้หมดนะคะพี่ดูได้เลยคันนี้แผ่นเพจ เลขเครื่องเลขหางตรงนะแจ้งปีผลิตชัดเจนมอกเดิมโรงงานกระโหลกซุ้มล้อไม่มีบิดเบี้ยวไม่มีผิดรูปสภาพสวยๆกริบกริบสภาพนางฟ้านะคะพี่พี่ให้ดูเลยตัวคันด้านหน้าเนี่ยมาสวยๆเลยไฟหน้าไทยโคอิโตะเดิมโรงงานหัวน็อตไม่มีขยับเลยรูกลมพวกนี้นะคะสวยมากไม่มีรอยกระทุ้งรอยแหย่นะคะหัวน็อตด้านหน้ากริบกริบเดิมๆตัวคานไม่มีผิดสีเลย สภาพสวยแบบนี้พี่หาไว้ใช้งานไม่มีผิดหวังแน่นอนนะนี่ โคอิโตะเดิมโรงงานนะคะกรองอากาศปั๊ม เอ บี เอส อยู่ในสภาพเดิมๆสวยๆแบบนี้หัวน็อตไม่มีขยับเลยสักจุดเดียวนะคะในส่วนของหัวน็อตฝากระโปรงให้ดู สวยจริงนะคะคันนี้ไม่มีร่องรอยใดทั้งสิ้นนะคะได้ในส่วนของปั๊มเดิม Toyota นะแล้วก็ฉนวนกันความร้อนอยู่ในสภาพแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ตกท้องช้างแต่ว่ามีร่องรอยเล็กน้อยนะคะตรงนี้ หัวน็อตฝั่งนี้ ให้ดู สวยจริงนะคะคันนี้ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นพี่ๆจ๋าใครสนใจใครหาอยู่หาไว้ใช้งานให้รีบทักเข้ามาได้เลยฟรีดาวน์ได้ผ่อนแค่เดือนละประมาณหมื่นนิดๆเท่านั้นหมื่นหลักร้อยคุณพี่มีบริการตรวจรถมากกว่า สองร้อยสิบห้า จุดมีใบเซอร์การันตีโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมให้ทุกจุดและฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถได้เลยมีบริการวิ่งเซ็นให้ถึงหน้าบ้านพี่ๆไม่ว่าจะอยู่จังหวัดไหนก็ตามในประเทศไทยไปได้หมดมีบริการส่งรถสไลด์ให้ด้วยถ้าแถวกรุงเทพมหานครหนูส่งให้ฟรีเลยไม่เสียค่าใช้จ่ายนะคะท่านใดสนใจติดต่อเข้ามาได้นะพี่ๆนะช่องทางติดต่อน้องอันอันขึ้นให้แล้วด้านล่างนะคะหารถราคาดีๆหารถสภาพนางฟ้าแบบนี้ไม่ควรพลาดค่ะพี่ๆทักเข้ามาได้เลยนะสำหรับวันนี้นะคะหนูต้องขออนุญาตลาคุณพี่ทุกท่านทุกคนไปก่อนนะฝากไว้ด้วยกับ Revo สองจุดสี่ E Plus คันนี้ Double Cab เกียร์ออโต้ค่ะพี่ๆปีสิบแปดนะมีผิดพลาดประการใดในคลิปนี้ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะลาไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ